เนี่ย เข้าไปเลยจิ จิเข้ามา พี่จิอยู่นี่ดิ พี่จิอยู่นี่ครับ โอ้ ดูครับ ดูครับ จะเข้าไปไหมครับ โอ้ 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 เข้าไปแล้ว โอ้ อะไรอย่างงี้นี่ โอ้ รู้ ไม่ยอมเข้าไปครับ โอ้โห โอ้ สุพรรษาดีใจครับ โดน เจอลมเจอหนาวด้วยครับผมวันนี้ อากาศดีมาก <laughs> ไปตามพี่จีแล้ว พี่จีไปแล้วนั่น เร็วเร็วเร็ว ทางนี้ ทางนี้ เร็ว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  พี่จีวิ่งไปเลยครับ แฮะ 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 โอ้ อะไรอย่างงี้ครับผม พี่จีวิ่งไปเลย พี่จีไปแล้ว พี่จีไปแล้ว <laughs> โอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้ว พี่กับน้องไปแล้วครับ แฮะ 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 สุพรรษาเนี่ย โอ้โหครับ วิ่งไปแล้วครับผม พี่กับน้องไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ จะไปไหนนี่ สุพรรษา <laughs> โอ้ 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 สุพรรษา โอ้ โน่นพี่จิไปไหนนั่นน่ะ พี่จิไปไหนแล้วนั่น โอ้ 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 อ้าว พี่จิไปแล้วนั่น เร็ว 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 โอ้ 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 พี่จิไปแล้ว <laughs> ไม่ยอม เอามาเล่น สุพรรษา อะไรอย่างงี้ครับ สุพรรษา โอ้ เล่นใหญ่เลยครับ อ้าว ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้โห พี่กับน้องจะไปเล่นทางไหนครับวันนี้ <laughs> โอ้ วิ่งลัดหน้าลัดหลังไหมครับ ลัดหน้าลัดหลังหรือเปล่าครับ โอ้ วิ่งเร็วมากเลย โอ้ โอ้โหวิ่งเร็วมากครับผม โอ้โหสุพรรณษาเล่นอะไรครับเนี่ย โอ้โหเล่นกันครับวันนี้ครับ สุพรรณษาโอ้โห โอ้โหสุพรรณษาโอ้โห โอ้โหเกลี้ยวกล่อมสุพรรณษาเกลี้ยวกล่อม โอ้ไปอีกแล้ว โอ้มานี่เร็ว มาหาพี่จีเร็วหาพี่จีหาพี่จีเด้อ เนี่ยพี่จีอยู่นี่ พรรษาเอ้ย ที่เดิมครับที่เดิม ที่เดิมครับโอ้โหวันนี้โดนหนาวโดนอากาศหนาวครับห้าวหาญมากเลยครับสุพรรณษาวันนี้นะครับผม เนี่ยพี่จีอยู่นี่พี่อยู่นี่ กลับมากลับมาลูกกลับมา กลับมาลูกกลับมา ฮ่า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  <laughs> จีเหนื่อยเลยครับวันนี้ครับโอ้โห สุพรรณษาพาเล่นแรงครับวันนี้ เอาละครับได้ที่แล้ว อ้าย ทำยังไงกันลูก โอ้โหได้ที่เลยครับดินแดงครับ ฮะพี่จีเหนื่อยแล้ว <laughs> พี่จีเหนื่อยแล้วพี่จีเหนื่อยแล้วพาวิ่งโอ้โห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  พอแล้วมั้งลูกพอแล้ว โอ้ พอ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  พอ โดนตัวอะไรมาครับสุพรรณษาวันนี้โอ้โห โอ้ โห สุพรรณษาวันนี้นะครับ พี่จีวิ่งตามไม่ทันเลยนะครับ วันนี้พี่จีวิ่งตามไม่ทันเลยวันนี้ โอ้เหนื่อยแล้วกินหญ้าก่อนพี่จีกินหญ้าก่อน หนูเหนื่อยแล้วพี่จี เหนื่อยแล้วก็จะวิ่งไงลูกโอ้ มีการสปลาร์ตอีกนะครับผม วิ่งกลับไปกลับมาครับ
วิ่งซิกแซก
โอ้เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว อ่ะโอ้ก่อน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 
ท้อครับหายใจแรงมากครับ
ฮ่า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 อย่าไปทำลายข้าวของลูกมานี่ ย่าปลูกไว้ให้กินนั่นน่ะ เอาพี่จีวิ่งหนีต่อเร็ว เออพี่จีวิ่งหนีต่อแล้วเออเออเออเอา เอาพี่จีไปแล้วเอา เอาพี่จีไปแล้วเอาเออเออ เออ เอาพี่จีไปแล้วเอาเออเออเออ เออเอาพี่จีไปแล้ว โอ้โอ้ โอ้อะไรเนี่ย โอ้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 เอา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 วิ่งไปไหนน่ะเอาเอา เอา
เฮ้ย
เอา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  <laughs> เออเออ มีการเคลียร์ขาอีกครับ เออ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 
ไปอยู่ในกรงไหม
เปิดกรงเข้าไปจิ
มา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 
เออพี่จีไปแล้วเอา เอาพี่จีไปแล้ว เออพี่จีนี่พี่จีนี่ เนี่ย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 เออเออเออ เออเข้าไปเลยจี จีเข้ามา เออพี่จีนี่ดิ พี่จีอยู่นี่ครับ โอ้ดูครับดูครับ จะเข้าไปไหมครับโอ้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 เข้าไปแล้วโอ้ อะไรอย่างงี้นี่โอ้ รู้ไม่ยอมเข้าไปครับโอ้โหโอ้โหครับดูครับ โอ้รู้ เนี่ยพี่จีอยู่ข้างในเนี่ยเอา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 เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไป เข้าไปเลย เออ โอเค จบเขตแล้ว ดื้อนักนี่ อ้าว ให้อยู่ข้างในเลย วันนี้ <laughs> แกล้งน้องอีกแล้วครับ ปล่อยให้อยู่ในคอกบ้างครับผม
สงบสติก่อนไป
วิ่ง สงบสติอารมณ์ก่อนนะครับ ดูเหมือนว่า จะงอนแรงนะครับ เพราะว่า พี่จิไม่ค่อยได้พาวิ่งนะครับวันนี้ พอได้ทีนะครับแกล้งพี่จิเลยแกล้งพี่จิบ้างนะครับผม
แกล้งมาแกล้งกลับไม่โกงครับ
ให้พี่จิวิ่งตามจนลิ้นห้อยเลยครับใช่ไหม
ครับ
พี่จิไม่ค่อยได้พาวิ่งนะครับนานๆพี่จิ ออกมาสุพรรษาแกล้งบ้างเลย จนลิ้นห้อยเลยครับวิ่งตามสุพรรษาไม่ทัน ล็อกห้องไว้เลยครับทีนี้เป็นไงล่ะสุพรรษาลูก เจอพี่จิ
เราจะทันหรือเปล่าครับ
โอ้โหครับ ดูเหมือน โอ้โหดูทำครับ
ทำทุกวิถีทาง
พี่เจพี่เจปล่อยน้องไปเลยพี่เจ อ่ะพาน้องออกมากลับบ้านครับ
ตายเลยจ้า ต้นมาเลย
ออกมาเร็ว ออกมาออกมาออกมา ออกมาลูกออกมา
มาเน่มาเน่มาเน่ มาเน่
ออกมา กลับบ้านจิวิ่งกลับบ้าน <laughs> สวัสดีโกรธพี่จิ
มา
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับผมไปกลับบ้าน
ครับครับ
ครับผม
มาเน่มาเน่มาเน่
มากลับบ้านเร็วเร็วเร็วพอแล้ว
ไปกันเด้อ
พอแล้ว มา
จ้าไปกันเด้อไปกันเด้อ
มาเร็ว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม
ครับกดไลค์กดแชร์มาด้วยนะครับ
วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มามามา